Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ วันนี้มาทำนายดวงชะตาของท่านประจำช่วงปี 2565 ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ย อยากให้ชาวราศีพิจิก หรือชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอสุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ต้อนรับปี 2565 ขอให้ชาวราศีพิจิก หรือชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่านประสบความสำเร็จนะคะ เรื่องราวร้ายๆจงผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ชาวราศีพิจิกทุกท่าน มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ชาวราศีพิจิกประจำช่วงปี 2565 นี้ ตำแหน่งตัวตนนะคะของคุณเกิดขึ้นเป็น9ถ้วย ตำแหน่งสรุปนะคะเป็นคิงดาบบ่งบอกว่าในช่วงประจำปี 2565 นี้ เป็นช่วงที่คุณมีเหตุมีผลกับในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการได้เริ่มต้นในการทำอะไรที่มันเป็นการต่อยอดออกมาจากเดิมนะคะ การขยับขยาย การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การได้ทำสิ่งใหม่ๆ ที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างนะคะ ใครที่ทำกิจการทำงานประจำอยู่แล้ว ก็อาจจะมีนะคะ โอกาสในเรื่องของการขยับขยาย การเปลี่ยนแปลง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้รับผิดชอบอะไรที่มันท้าทายมากขึ้น การได้รับผิดชอบใหม่ๆการได้รับผิดชอบงานใหญ่มากขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัว ก็มีโอกาสในเรื่องของการขยับขยายนะคะ ฐานเป้าหมาย มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการทำงาน มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของธุรกิจนะคะ เกิดความก้าวหน้ามากขึ้น เกิดการขยับขยาย มีไอเดียใหม่ๆในช่วงนี้ในการที่เราจะใช้พรสวรรค์ของตัวเองเนี่ยออกมาได้มากที่สุด เป็นปีที่ถือว่านะคะใช้ความสามารถพิเศษใช้พรสวรรค์เยอะมากเลยนะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก ส่วนใครนะคะที่อยู่รายล้อมไปกับคนที่เขาอาจจะมีทิฐิกับคุณ หรืออาจจะมีปัญหาที่บาดหมางใจกันมาก่อนนะ The Devil เนี่ยมันบ่งบอกว่า ถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของการบาดหมางใจกัน มีปัญหาไม่เข้าใจกันนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ คนรอบข้างหรือบริวารที่ไม่เข้าใจในตัวตนของคุณเนี่ย บางทีนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเองก็เหมือนเป็นความกดดันด้วย ความท้าทายด้วย ทำให้หลายๆอย่างเราก็มีความใจร้อนนะคะ ไปแบบที่คุณเองก็ไม่รู้ตัวนะก็เรียกได้ว่าปีนี้นะคะ ความสามารถพิเศษพรสวรรค์ของคุณ หรือว่าความรับผิดชอบของคุณที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ที่มันมีมากขึ้นเนี่ย จะเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างแล้ว จะเป็นที่ยอมรับของคนที่เขามีทิฐิกับคุณนะคะ ก็อาจจะมีคนเปิดใจให้กับเรามากขึ้นนะคะ ถือได้ว่าชาวราศีพิจิก ประจำช่วงปี 2565 นี้เนี่ยงานใหญ่งานเยอะงานยากเนี่ยคะแล้วก็มีโอกาสเข้ามามีงานเข้ามา งานใหม่ๆเข้ามานะคะโปรเจกต์ใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆหรือว่าได้ทำสิ่งใหม่ๆที่บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีเวลาพักเลยโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานเกี่ยวกับในเรื่องของการแข่งขันหลายๆท่านนะคะอาจจะได้ทำอะไรบางอย่างที่มันมีคู่แข่งค่อนข้างที่จะเยอะแต่คุณสามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งได้สามารถที่จะควบคุมเกมได้ยิ่งถ้าใครนะคะอยู่ในช่วงของการที่เป็นปีที่เรากำลังจะสอบแข่งขันกำลังจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นปีที่ดีแล้วที่คุณกำลังจะมีโอกาสประสบความสำเร็จใครกำลังนะคะรอคอยการสอบแข่งขันรอสอบการเข้า ข้าราชการนะคะรอสอบการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็น่าจะเป็นปีที่คุณจะประสบความสำเร็จแล้วนะถือว่าจะเจอกับเรื่องราวดีๆแล้วนะคะจนบางทีเนี่ยจังหวะดีๆโอกาสดีๆงานมันเยอะมากขึ้นนะคะเป็นที่รู้จักมากขึ้นเป็นที่จับตามองของคนมากขึ้นยิ่งถ้าทำอะไรที่เป็นสิ่งที่เราต้องสร้างชื่อเสียงด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงทางโลกออนไลน์ชื่อเสียงในสังคมที่คุณอยู่หรือหน่วยงานที่คุณอยู่ยิ่งใครนะคะที่มีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วเป็นที่หมายปองของคนรอบข้างบริวารมากขึ้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องท้าทายมากๆกับการรับมือกับการวางตัวนะคะยังไงก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกันเนาะคนรักก็มีนะคะหรือว่าคนที่เขาไม่ได้ชอบคุณคนที่เขาอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณก็มีเช่นเดียวกันคนรักก็มีมากคนที่ไม่ถูกกับเราไม่ถูกชะตากับเราไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำก็มีแต่อย่างน้อยเนี่ยคนที่ใกล้ชิดนะคะครอบครัวบริวารคนรักก็จะเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำยอมรับมากขึ้นนะคะอันนี้ก็อาจจะทำให้ใจเราเบาลงไปเนาะตอนนี้เนี่ยพลังงานของชาวราศีพิจิกนะคะสิ่งที่คุณแคร์มากที่สุดก็น่าจะเป็นคนข้างกายเราเนาะคนในครอบครัวนะคะอาจจะไม่ได้ถูกกับคนในครอบครัวแบบ 100% พูดคุยกันก็ไม่ได้จะถูกใจตรงใจกันในทุกๆเรื่องแต่นะคะอาจจะได้ทำอะไรบางอย่างที่มันสามารถที่จะเอาชนะหรือว่าสบคำประมาทคนได้นะคะสามารถที่จะทำให้ ความสำเร็จนี้เนี่ย สร้างออกมาเพื่อที่จะเป็นตัวตอกย้ำนะคะว่าเราสามารถที่จะทำได้พรสวรรค์ที่เรามีความสามารถพิเศษที่คุณมีเนี่ยคุณสามารถที่จะเลี้ยงชีพหรือว่าเอาตัวรอดได้ดูแลตัวเองได้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่เก็บเกี่ยวในเรื่องของการงานการเงินการเงินเด่นด้วยนะกำลังจะมีเงินเข้ามานะคะหมุนเวียนในชีวิตคุณมากขึ้นนะคิงเหรียญเนี่ยอาจจะมีเงินเก็บเงินก้อนเงินก้อนใหญ่แล้วนะคะหรือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเก็บมาตั้งแต่ในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วนะและในปีนี้เนี่ย 2565 นี้เนี่ยมันจะได้เห็นเงินแบบเต็มเม็ดเต็มมือมากขึ้นเต็มเม็ดเต็มเหนียวมากขึ้นนะคะและที่สำคัญ8เหรียญรายได้ก็ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องรายได้ก็ยังเข้ามาแบบตลอดเลยนะคะราชินีไม้เท้ายังบ่งบอกว่าคุณเองเนี่ยอุปสรรคก็ไม่ได้มีอะไรที่มันหนักหน่วงและบางทีอุปสรรคในเรื่องของการทำงานอุปสรรคในเรื่องของการวางตัวในการรับมือต่างๆที่มันยังจะมีอุปสรรคกับเรานะคะแต่คุณรู้สึกว่า คุณมีภูมิต้านทานมาเยอะคุณถือว่าคุณรับมือไหวนะคะหรือเราอาจจะผ่านการมีประสบการณ์กับชีวิตมาเยอะแล้วนะถึงไม่ได้มีประสบการณ์มาเยอะแต่เราอาจจะได้ทำอะไรหลายอย่างผิดพลาดมาเยอะนะคะเรียนรู้อยู่รอบข้างกับคนเก่งๆมันก็เลยอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณเองเนี่ยได้รับรู้ถึงความสำเร็จหรือว่าการรับมือมากขึ้นต้องบอกเลยว่าชาวราศีพิจิกประจำช่วงเดือนนะคะมกราถึงธันวาคมหรือปี 2565 นี้เนี่ย เรามีหลายอย่างเข้ามานะคะทั้ง 12 เดือนนี้มีเรื่องใหม่ๆเข้ามาในทุกๆเดือนเลยนะคะโปรเจกต์ใหม่แผนการใหม่งานใหม่ความรับผิดชอบใหม่ๆความคาดหวังใหม่ๆจากผู้คนรอบข้างหรือเป็นเรื่องราวใหม่ๆที่มันก็ท้าทายคุณตลอดทั้ง 12 เดือนนะคะเรียกได้ว่าเป็นปีที่มันผ่านไปแบบรวดเร็วมากๆนะชาวราศีพิจิกหลายๆท่านนะคะสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงละกันเนาะ Justice นี่มันเป็นนะคะผู้พิพากษานะคะก็บ่งบอกได้ว่าถ้าคุณจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสารการทำข้อตกลงการทำสัญญานะคะหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคดีความกฎหมายต่างๆกฎเกณฑ์นะรวมไปถึงการรับปากต่างๆเนี่ยอยากให้ชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกระมัดระวังด้วยนิดนึงนะคะเพราะว่าเราอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องไปมีสิ่งที่พัวพันเกี่ยวกับเอกสารข้อสัญญาการตกลงนะคะถ้ายิ่งทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินช่วงนี้การเงินโดดเด่นนะระมัดระวังในเรื่องของอาจจะมีคดีความนะคะสัญญาที่มันเกี่ยวข้องกับการเงินหนี้สินนะคะอะไรที่มันเป็นข้อผูกพันเป็นเขาเรียกว่าข้อผูกมัดหรือว่าเป็นพันธะที่มันอาจจะเป็นผลพวงที่ทำให้คุณเองเนี่ยมีหนี้สินรุงรังนะคะระวังเครดิตเสียระวังประวัติเสียหรือว่าอาจจะมีปัญหาติดขัดถ้าใครจะทำในเรื่องของการกู้ยืมนะคะหรือใครกำลังมีแพลนว่าจะซื้อรถซื้อบ้านการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยการออกรถใหม่นะมันอาจจะมีปัญหาติดขัดนิดนึงนะคะที่ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการกู้ยืมเนี่ยมันยังจะต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกหนักใจเลยก็ว่าได้เนี่ยเราก็ต้องทำเรื่องอยู่หลายรอบมากๆเลยนะที่สำคัญเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณบั่นทอนจิตใจพอสมควรนะคะสถานการณ์ที่บางทีเนี่ยสถานการณ์โอกาสกลับไปกลับมานะอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะคะลัคนาราศีพิจิกประจำช่วงนะคะปี 2565 นี้เนี่ยยังไงก็ต้องระวังด้วยเนาะถ้าจะไปทำสัญญาไปทำเอกสารหรือว่าข้อตกลงอะไรกับใครก็ดูดีๆนิดนึงละกันนะคะจะไปค้ำประกันนะคะจะไปทำอะไรที่มันต้องใช้ชื่อคุณเป็นข้อผูกมัดเป็นข้อพันธะเนี่ยเรามีเกณฑ์ที่อาจจะโดนโกงนะคะโดนเอาเปรียบมีความไม่แฟร์มีความไม่ได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะการโดนใส่ร้ายในเรื่องของการเงินหรือว่าการเอา เงินของเราเนี่ยการยักยอกทรัพย์อะไรต่างๆนะหรือความเข้าใจผิดอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการเงินและกลายเป็นว่าตัวชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกเนี่ยต้องมารับผิดชอบนะคะต้องมารับปัญหาภาระหนี้สินแทนคนอื่นยังไงก็ต้องรอบคอบมากขึ้นด้วยนะคะชาวราศีพิจิก นะสำหรับเรื่องความรักนะคะก็มี6ถ้วยมา ไพ่พระนะคะ คิงถ้วย แฮงแมน คิงดาบนะคะหลายๆท่านนะมีพลังงานนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยมีพลังงานของคนที่เป็นคนที่เราอาจจะรู้จักกันมาอยู่แล้วเนาะนะคะรักครั้งเก่าคนเก่าเพื่อนเก่าหรือว่าคนที่เราคุยกันในฐานะเพื่อนคนที่เราคุยกันในสถานะที่อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเนาะก็มีเกณฑ์ที่ปีนี้นะคะ2565 นี้ชาวราศีพิจิกหรือชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้สละโสดจากคนใกล้ชิดที่คิดไม่ซื่อด้วยนะยังไงก็ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งตรงที่ว่าในขณะที่เรารู้จักกันนะคะในขณะที่เราอาจจะ เคยคุยกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเองนะคะน่าจะเป็นเหมือนกับมีการทำงานร่วมกันมีผลประโยชน์ร่วมกันเป็นเพื่อนกันคอยปรึกษาคอยให้คำแนะนำคอยเป็นที่พึ่งพาของกันและกันมาโดยตลอดแต่พอมาในช่วงปีนี้ในสถานการณ์ที่มันอาจจะมีความใกล้ชิดมากขึ้นระวังว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณนะคะถ้ายังโสดอยู่คนใกล้ชิดอาจจะคิดไม่ซื่อกับคุณหรือว่าก็มีเกณฑ์ที่จะได้ตกหลุมรักคนที่เราเนี่ย เขาเรียกว่าตกหลุมรักคนใกล้ชิดนะคะประมาณนั้นบางทีมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ถือว่าหนักหน่วงหัวใจคุณพอสมควรนะบางความรู้สึกเนี่ยมันด้วยความเป็นความใกล้ชิดกันมาก่อนหรือสถานะที่เขาเคยเจอมาเรื่องราวที่เรารับรู้มาเราอาจจะไปแอบรักแอบชอบนะคะคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วคนที่เขายังค้างคากับความรักหรือว่าคนที่เขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมีความรักให้ความสำคัญเกี่ยวกับการงานให้ความสำคัญเกี่ยวกับชีวิตหรือเราอาจจะไปตกหลุมรักคนที่เขารักสันโดษและเขาเนี่ยเป็นอิสระกับชีวิตคู่มานานนะคะบางทีมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยบั่นทอนจิตใจอยู่พอสมควรนะสำหรับคนโสดบอกเลยว่าปี 2565 นี้เนี่ยคุณกำลังจะเจอกับความรักที่ไม่ชัดเจนคุณกำลังจะเจอกับใครบางคนที่ทำให้คุณตกหลุมรักมากๆจนบางทีเนี่ยมันเป็นเหมือนบ่วงที่เป็นความผูกพันเป็นความเอ็นดูเป็นความผูกมัดกันโดยที่อะไรหลายๆอย่างในความสัมพันธ์ที่มันเกินเลยกันไปก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะที่สำคัญถ้าใครโสดสนิทมากๆเลยจริงๆเนี่ยระวังนะคะเพราะว่ามันมีพลังงานของคนที่คนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย Devil King เหรียญ Chariot เนี่ยนะคะอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วไหมเนี่ยคะเป็นคนที่เขาเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่เราคนเดียวด้วยหรือเปล่า King เหรียญเนี่ยค่ะความพร้อมต่างๆนะคะด้วยความเป็นราชาแล้วเป็นความมั่นคงเป็นไพ่แห่งความมั่นคงก็คือไพ่เหรียญราชาเหรียญเนี่ยมันก็บ่งบอกอยู่แล้วอะค่ะว่าเขาค่อนข้างมีความพร้อมในทุกๆด้านไม่ว่าจะตำแหน่งหน้าที่การงานฐานะหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่เราดูทรงแล้วเขาอาจจะไม่ใช่คนโสดแบบว่าบริสุทธิ์ 100% ก็ได้ยังไงก็ต้องดูดีๆนิดนึงละกันนะคะพิจารณาดูดีๆนะเพราะว่าชาวโสดราศีพิจิกคุณกำลังจะมีความรักแต่ก็ยังคงเป็นความรักที่ยังทำให้คุณเหมือนได้ตกหลุมรักเขาข้างเดียวยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันบั่นทอนจิตใจคุณมากๆเนี่ยค่ะพลังงานของคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะต่างกว่าคุณไม่มากนักนะจะทำงานที่มีความมั่นคงสูงทำงานที่เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานข้าราชการครูบาอาจารย์นะคะทหารตำรวจหรืองานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายงานนะคะถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นนักธุรกิจนะเป็นพ่อค้าเป็นเจ้าของกิจการเป็นคนที่ จับเงินอยู่ตลอดเวลานะคะเงินเข้ามาหมุนเวียนในมือเขาเนี่ยตลอดเวลาเลยจนบางครั้งเราอาจจะรู้สึกได้นะว่าคนคนนี้ถ้ามีพร้อมขนาดนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรอที่ว่าเขาจะไม่มีแฟนเขาจะไม่มีคนรักนะคะยังไงก็ต้องระวังด้วยนิดนึงละกันนะคนโสดเพราะมีเกณฑ์ที่ว่า มันก็ยังจะเป็นปีที่เราอาจจะยังโสดอยู่ แต่เป็นปีที่โสดและมีความรักอะค่ะ ประมาณว่าโสดแต่ไม่เหงา โสดแบบมีความรัก โสดแบบมีความรู้สึกให้กับใครบางคนนะคะ รวมไปถึงระวังรักครั้งเก่าจะกลับมาวุ่นวายนะคะ กลับมาถามไถ่ข่าวคราวเรานะ ทักหาบ้างนะคะ มาแอบส่องแอบติดตามเราบ้าง จนบางทีมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยว้าวุ่นหัวใจนะคะ แต่แอบมองดูแล้วเนี่ยพลังงานรักครั้งเก่าไม่ใช่อุปสรรคสำหรับชาวราศีพิจิกเลยนะ คุณค่อนข้างที่จะหนักแน่นกับปัญหารักครั้งเก่ามากๆ ไม่ได้มีผลอะไรที่จะทำให้หัวใจคุณอ่อนไหวได้นะคะ สำหรับใครเนี่ยที่มีคู่รักอยู่แล้ว รักที่ดีอยู่แล้วนะ ต้องบอกเลยว่าก็เป็นช่วงเวลาที่เราก็มีเวลาให้กันมากขึ้นนะ อาจจะได้พูดคุยกันมากขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ การปรับตัว การเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกัน หลายๆท่านเนี่ยค่ะ มีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ตามไปอยู่กับคนรักนะคะ หรือว่ามีเวลาที่เราจะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น The Devil นะคะ อาจจะมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมากขึ้น ยังไงก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้พร้อมการมีลูกมีบุตรมีบริวารนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ในเรื่องของการตั้งครรภ์ แต่ถ้าใครพร้อมแล้วไม่ว่าจะเป็นสถานะหรืออะไรก็ตามก็ยินดีด้วยสำหรับชาวราศีพิจิก หรือชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มันเป็นช่วงที่นะเราสองคนนะคะกับความรักเนี่ย ก็จะได้พูดคุยกันในความชัดเจนนะคะ ในการวางแผนอนาคตทบทวนนะอดีตที่เราเคยผิดพลาดกันเหมือนเรามาเขย่าชีวิตกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเขย่าชีวิตคู่กันใหม่ว่าเราจะไปในทิศทางไหน Justice นะคะก็เริ่มมีการตั้งกฎเกณฑ์เนาะ เริ่มมีการพูดคุยกันแบบจริงจัง อาจจะได้เริ่มพูดคุยกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะว่าอะไรนะคะ เงื่อนไขข้อตกลงอะไร เราต้องการแบบไหน เราชอบอะไรยังไง คือเราจะได้มีโอกาสในการพูดคุยกันแบบอย่างเป็นทางการมากๆเลยนะคะ เพื่อที่ว่ามันเป็นเหมือนการเรียนรู้ที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบจริงๆจังๆแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าคิงดาบอะค่ะ เริ่มมีเหตุ เริ่มมีผลนะคะ ความเป็นอิสระของคุณเนี่ย มันอาจจะถูกฟิกแล้วก็คือความเป็นอิสระของคุณเนี่ย มันได้หมดไปแล้ว มันพร้อมที่จะเป็นชีวิตคู่ มันพร้อมที่จะเสียสละเพื่อกันแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ความรักของคุณเนี่ยจะมีความเป็นผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่ก็แปลว่าความมีเหตุมีผล การคุยกันด้วยเหตุ การคุยกันด้วยผลนะคะ การหาเวลาให้กันมากขึ้น การใช้ชีวิตคู่กันแบบจริงๆจังๆเลยนะคะ เราก็อาจจะนั่นแหละค่ะ มีในเรื่องของการวางแผนอนาคตร่วมกัน นะคะ ใครที่อยู่ไกลกัน ใครที่คบกับคนทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดน ก็อาจจะมีแผนการในการที่เราจะได้ย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะ ถือว่าชาวราศีพิจิก หรือชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในระดับหนึ่งเลยกับความรัก เป็นปีที่โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของความรัก แต่มันก็แอบเหนื่อยอยู่นะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะ เพราะว่าเรื่องของการงานการเงินทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะลงตัวเนาะ มันก็เลยมาโดดเด่นเรื่องความรัก โดดเด่นไม่ใช่ว่าแปลว่าดีทุกอย่าง แต่ว่าเรื่องความรักมันทำให้หัวใจเราวาวุ่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ เหมือนปีนี้เนี่ยเป็นปีที่นำทางด้วยความรักเลยนะ ชาวราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีพิจิกสำหรับเรื่องการเงินอย่างที่บอกไปไม่มีปัญหาเลยนะคะ บางเดือนก็อาจจะมีนะ แบบรายจ่ายเดือนชนเดือนเลยนะคะ หรือว่ามีเงินเข้ามาหมุนอยู่ในมือตลอด แต่บางทีนะ บางคนไม่มีรายจ่ายเนาะ ก็คิดว่าจะใช้เงินตรงไหน จะใช้เงินยังไง จะโปะหนี้โปะสินดีไหม จะเคลียร์รายจ่ายดีหรือเปล่านะคะ เหมือนเริ่มอยากที่จะคิดอยากเอาเงินของเราเนี่ยไปต่อยอดไปสร้างรายได้เพิ่มนะคะ หาช่องทางในการทำเงินให้กับตัวเองเพิ่มขึ้น คุณก็จะเริ่มคิดเยอะขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นปีแห่งการกอบโกยในเด่นในทุกเรื่องเลยค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ถึงจะเด่นแต่มันก็ไม่ราบรื่นนะ มีอุปสรรคเหนื่อยบ้าง ความใจร้อนนี่มาเป็นที่หนึ่งนะ ดูเหมือนจะใจเย็นแต่ไม่นะคะ ใจร้อนนะ มีความแบบอยากให้ได้ดั่งใจ มีความตามใจตัวเองสูงนิดนึงนะคะ ตามใจตัวเองสูงไม่ได้แปลว่างี่เง่า คือตามใจเวลาเราอยากได้อยากมีเนี่ย เรารู้สึกว่าเราต้องได้มันมาให้ได้ ถ้าเราได้มันมาแล้ว เราถึงจะโล่งอก เราถึงจะสบายใจอย่างนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก โอเคค่ะ ยังไงก็นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์ทิ้งเอาไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือว่า Instagram นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ในทุกๆช่องทาง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ